ไปมาวันนี้
เสือเสาแหบแหบ
ปากข้ามมีดต้องเด้อ ลงไหลหม้อ
พากันปักขึ้นแต่เสาเนาะ
ท้องมือแล้ว
โอ้ ก็ปากบนทิ้งเอ้าเตะขวาตามขวา
ก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอดแต่เขากำลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เขากำลังเขากำลังเรียน
มาหอดมา มาหอดจอดถึงแล้ว
เอาเมื่อแล้ว
เอาเมื่อแล้วสุดหนึ่งโอ้ เส้นกบคนดัง
แปดโลแปดโลนะเนาะ
แปดโลนอนอ โอ้ปาใจ บ่าวยง โอ้ครบทีมครับนี่
ว่าที่โคแฟงเฮ็ดบาละสามกิโลวะ
โอ้
กว้างไหวกว้างไหว โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วมาได้ยืนมาได้เหรอ มาจะได้จะเป็นที่ตกดินเด้อตอนนี้ก็มาโลดไหวได้โลดปั๊บหอบตัว ลายแห้งว่าซั่น
มีพอโตหรอกหูแฮบ่ลง อาเฮไปตัวหนึ่ง
ย่างเพื่อนก็อีฝ่าอยู่คำปยิหง กูมาฮอดนี่บ่ครบได้สี่โลหาโล มึงดิ
โอ้
จะถึงหลอดถึงลายเลย
แฮบ่ลงเฮ็ดให้
มาหอดตอดปลาขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เขาขึ้นหลายสุดแหละ
บาทละโตก็บ่เห็นสามบาทต่อโตก็บ่เห็น
หาบาทตั้งเห็นปลาประตูน
<laughs> เตรียมทีมครับวันนี้ฟู่ทีม ทีมใหญ่มากเว้ยล่ะ มีรุ่นมีรุ่นเราบอกว่ามีเราบอกแล้วเราบอกแล้ว เราเบิ่งในแหเรานี่แล้ววะ เอา มา มา
ค่าซับสไครต์น้ำบัง
เออถ้ามันอาญาขึ้นมากก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เป็นกำลังใจนำกับเซียนแหครับพี่น้องครับ อ่ะ
ดำปึ๊ด
แม่นอีหลีบ่
ดำปึ๊ด
ดำปึ๊ด
ขี่งามาแล้ว
<laughs> ขี้เหงื่อมาแล้วดีดีดีขี้เหงื่อดิ
นั่นนี่
<laughs> ฮะดิ
บ่พลาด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 
โอ้ ปลาสอยครับปลาสอยปลาสอย เฮ้ยแม่นความเล่าวายหรือแต่เด้ เด้ นั่น นั่น เสียดอีหลี ว่าบ่ล่ะเห็นว่าแล้วแม่นความเล่าอีหลี เรียบร้อยครับปลาสอยครับเรียบร้อย
เฮ้ดังมักหน่องเฮ้เฮ้
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือการจัดจับจัดกระชังครับมื้อนี้ปลาขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ไฟเก็บ นี่ไฟเก็บมาหลายได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปลาขึ้นอ้าวเบาใจขึ้นมาอีกแล้ว เต็มแหอีกแล้วพี่น้อง สองตัว
ผมดึงแค่ไว้ที่ต่ำเลยนะ
เบาใจมาอีกแล้วครับนี่ เอาขึ้นมาทูเที่ยวบ่มีเตียวเลย มาทุกเที่ยวไม่มีเตียวเลย
มากันแล้วนะจริง
เหมือนโฉมยง
แห่ห่างก็แห่ ขี่มาทำกันต่อปอด
ป้าใจกับเบายงมาล่ะ แกมาพร้อมกันว้ยขี่กันมาตัวนี้
แค่กันเนาะ
ทับพ่อกูที่
<laughs>
คุณนึงตกบอกคุณนึงแน่มันต้องกดมันก็ทับกันโดด
มีค่าอยู่บ่ ขาดอยู่บ่ อู้ขาด
ได้เย็บแล้วฮะ
ขาดล้มหัวครับพี่น้อง <laughs>
ใช่ยุ่งแห่พอยังจัง
สมยงแหขาดแต่เด้อ ขาดบ่ใหญ่เป็นไดแต่ว่าล้มหัวได้อยู่ แหหมานแหหมาน เส้นกบมาแล้วครับ
ถือก็บ่ไป
แหบ่ไปเป็นบ่
ไปก็ไปโพด เขาก็เขาโพดเขาจนข้า
<laughs> บรรยากาศ กลางโค้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ ก่อนมือเลือกตั้งสองมือครับ <laughs> บ่าวหมอนเฮามาแล้ว บ่าวหมอนบ่าวยง เซียนกบ
ถ้าตัวเดียวปลาเมื่อไหร่บ้านเนี้ยต้องถือปลาพอโตอยู่เดียว
<laughs> อันนี้ขาวมาอยู่นั่นน่ะนะ
ตัวเดียวนี่
สอง
ปวดได้ปวดได้หน่อยจะบ่ได้มากินไหน
ห้า
ปวดไปแต่กระสังเขาเลยเด้อ
โอ้สิได้ปลดป่าอยู่
เมื่อแล้วเอามากิน
จะบ่สลัดให้มันเหี่ยบ่
นี่ จับหัวสุกกันละ
สลัด มอง
ไม่ไม่
เก็บเบา
ร่วงตัวมาลายเถอะ
ฮะ ร่วงอันนี้บ่ หลายอยู่แล้วร่วงกัน
เออนี่ดิ
กระสังว่า
สองเม็ดครับ
เมื่อ ปล่อยมุกปี
เป่าบ่
คือเก่า คือเก่า
บ่ค่อยมาละหมูเอา ไปอีกสอง
มันสิถือส่วงกันบ่ส่วง ปัดสิเมื่อพุ่น
<laughs> บ่ค่อย <laughs> ผู้ประมาณละหมูก็มันบามอนนี่ล่ะ
เสือกบ่ถึงนะไอ้มอนเดี๋ยวนี้
จัก
เสือกบ่ถึง
นี่บ่ไปนะครับ
ที่จะให้เราแก้หายแก้ไขแนวใดบุดิ
นี่มันติดอยู่นี่
เราบ่ค่อยมานะหมู
มันบ่ออกพุ่นนะครับ
ฮะเพื่อนนี่ก็บ่เตียวจักเทื่อ
ตั้งใหม่เพิ่นแฮงนัก
มาอีกเป็นปุ่มอีกล่ะ เย้เว้ย <laughs> สมมาเถอะเจ้าดิ ป้าเที่ยวได้ก็เป็นปุ่มเป็นปุ่มบุ้ย เก็บจน
ให้ซื้อเลยครับเพราะว่าบ่ค่อยจะมา
<laughs> โพดแล้วเจ้าดิ
บ่ค่อยจะมาเสือเลย
ก็คือ
นี่เด็กกำลังมาสามเสือ
แหเจ้าคือหมานแท้มันเป็นจังได
มันหนักครับมันหนัก
โอ้ลูกมันหนัก
เจ็ดกิโลเนาะ
อืม บ่ค่อยเตียวครับ เที่ยวได้เที่ยวได้ก็ได้เก็บกันอุตลุดครับ เที่ยวนี้คือเก่า จนเราได้เอาผู้ซอยมาเก็บครับ โอ้มานอีหลี แหหนัก ความ ความลับคือมันหนักแล้ววะ แล้วก็มันถี่แล้ววะ <laughs> เออ โอ้ถือดีขนาดครับแต่ละเจ้าครับ จนเป็นวินหรอวะ เก็บกันจนเป็นวิน พูดกำลัง วานไล่กันมา พี่ย่าไปไหนดอกนี่ คืออยู่บ่
เราดูฮะ
เออ
ต้นไข่ที่ตอร์ปิโดนี่
โอ้ย คือตอร์ปิโด เราก็บอกควายเตียวไปไหน
หน้าตัดมัน หน้าภาค ตัดมันแค่
โอ้ ในหอดแท้น่ะมันตัดปึ๊ดมันหลุดป่ะ
บอมัน มันดิ่งลงดิ่งลงแล้วมันขึ้นมาแล้วมันจะส้นบัดนี้ส้นแล้วมันนิ่ง
เออ
มันกิ่งนะเสร็จแล้วมันฮุบแล้ว ตอนส้นนี่มันมันฮุบแล้ว
เออ
ส้นหนาขั้นกับมันแล้วมันฮุบมัน ปล่อยไหลเข้าไปมันก็เกิดมันโตน โตนเป็นบาดจิบจิบจิบภาษาแหเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว แต่มันบ่ถือในนาขั้นก็คือว่ามันมันมีปลา
เทคนิคครับ เทคนิค ที่ยาวดึงขึ้นมาแล้ว เที่ยวนี้ ถือกอยู่ตัวหน่อย
มาลองมาเล่นป่า
ถึงไปถึงไก่ตัวหนึ่ง
ปลาแคบใกล้หนึ่งตัว บเตียวถือว่าบเตียวอีก อ๋อ เส้นกบเฮา หารุ่นเส้นกบอีกดอกนี่ ช่องโตตัวนะ
เอาตัวนี้ออกไกลๆเออมันสิมน
ดูหมูมันบ่เฮา
นี่มันพกหัวดาบไปในหัวมัน
หมูมันบ่เฮา
ปลาแขวไก่
ใช้หมูมัน ใช้หมูมันคือบ่เห็น
เอาหมูมันมาหมูมันมา
คัดกลางเอาขาวหัวขอต่อ
หมูมันคือบ่เห็น คือบ่มีหมูมัน มีสองตัวหั่นบ่ อะไรอีหยังสบู่บ่มีปลา
ทีเด้สองตัวคือเก่า
โอ้บาทละสองตัวสองตัวก็ได้
เจ็ดกบแก่ขึ้นมาละสองตัวอีกแล้ว
โคตรเนาะ ออก บาทละสองตัวสองตัวมันก็แล้วแหล้ว มันย่านเน่าอีหลีบ่
<laughs> ไข่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ <laughs> อันนี้สมอนถึกแล้ว โอ้ย สู่ควันน้องกูเด้
ก็ได้สู้
วันเอา
<laughs>
ปึ๊กเดี๋ยวเราหันขาดเบิดลมผมหมดหนึ่ง นี่เด้นี่
อุ้ย
ก็ขึ้นมาจูนก่อน
เอามาดังเดียวบ่
สามดาว
สามดัง เอ๊ะเอาดังใหม่มาแก้ไข
ปลาบุขึ้นก็ได้บ่อันนี้เป็นไร
โอ้ย
จะเอาดางไม้ลงมาเบิ่ง
ปลาพกดาบ
เหนื่อยจักหน่อยมอน
เนื้อเป็ดลอย
ปลาผูกดาบไว้ในหัวนะ
แปดร้อยเดี๋ยวเสียวดังนั้นลงเบิ่ง
เกือบได้สู้ควัน <laughs> ถึกแล้วถึกแล้ว
จังอยู่ที่ก่อน แม่นป่าอยู่นะอยู่ในแห
ยังคือแค่มา
จังว่าเขาเงือกอยู่เดียว
มีอยู่ ว่ะ พ่นอยู่นอนอยู่ตีนมันอยู่ สีใหญ่ๆเติบอยู่เด้นี่ อ่านมานอีกแล้วเพื่อนนี่ คำว่าเตี๋ยวไม่มี โอ้ย คำว่าเตี๋ยวไม่มี
เห็นสามตัวที่แหลกเนาะ
เออ
ยังมาเห็นเสียง
มานอีกแล้วเพื่อนนี่
เห็นเสียงปูเสียงป่า
เยอะเว้ยเป็นปอบไปแล้วแต่ <laughs> ถือดูพะโล เบาได้มาเลย แม่นเบาพบบ่ เสี้ยนพบบ่
แมน
เสี้ยนพบมาเลย
ป้าเอ้ยจะพอป้าแล้วป้าเอ้ย
ตายแล้วบอกยกเสี้ยนพบมาแล้ว ตายตายตาย
ป้าป้าจะพอป้าเด้อ
<laughs> อ่ะโอเค
เฝ้ารี่เฝ้ารถ
<laughs> บรรยากาศกับ ปลาขืนมานี่ครับผม <laughs> ถือกันทั่วหน้ามวนกันทั่วหน้าครับ มือนี้ โอ้ สุดยอด ชึก
อันแต่ละหน่วยสุดยอด
เดี๋ยวมาดึงเรา
บอกเขา
เสียงกบเห่า
โตนมาโตน
ก็ไปก็ไปบ่
โตนมาโตน
ทำหน้ามูที่จำจำมูถือก็เปลี่ยนมามาบาทเดียวถือว่าเปลี่ยนของ
มันจมบ่
ต้มมัน อันนี้ก็คือไก่ถือ ใช่ไหม ไปไปปวดออกเอา
มั่นใจ
ดีใจ
<laughs> โอเคเอาเตรียมปลด <laughs>
ดีใจสองตัว
อีกสองตัวอีกวะ <laughs> เตรียมปลดอีกฮะ
ดีใจสองตัว
เอาถ้าได้ก็เอาว่าจะถือ
โอ้ยตามทีหมดแล้วตรงหน
มาใกล้ๆแล้ว
การเบิดหมูประกาศหมู
ใกล้เข้ามาแล้ว
ยังมะนาวมันวะเอาอย่างนี้ เอาคำคำยังมะนาว
เออ
คือช่วงแรกเขาหยุดบนเลยเขาบอกว่า มันบ่ถือ ช่วงเขาแล้วเล็งเรื่องทั้งหวาน
เออมันขึ้นมาหอดเฮ้ามันขึ้นมาหอดเฮ้าวนๆอยู่แถวนี้
เลยมาหรอวะ
<laughs>
อ๋อ
มันมันวนอยู่แถวเฮา
แต่
ไป
คำคำเอาบัตรสองกิโลหัว
โก้เน็บมาแต่เฮิงเลยซอง
ปัดสองกิน ปูน เจ๊กินมาจะเทิงพี่น้อง
พอแล้วเนาะสองนี่เนาะ
สองแล้วจะเทิงนี่สองแหละ
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
หกโต
โอ้ หลายเติบ เอาสิปลดแล้วพี่น้องสิปลดกันเด้อ มันสิบ่สะดวกโอเคครับเก็บก่อน <laughs>